คีย์บอร์ดบลูทูธสวยๆ ที่สามารถใช้ได้ทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้งานกับโทรศัพท์มือถือครับผมว่าใช้งานอย่างไร อันดับแรกนะครับผมเราต้องมารู้จักกับตัวคีย์บอร์ดนี้ก่อนนะครับ คีย์บอร์ดนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบบลูทูธนะครับผมด้านบนจะมีปุ่มปิดเปิดอยู่ครับผมให้เราทำการกดเปิดเลย ปึ๊บ กดเปิดเสร็จแล้วนะครับผมตัวนี้ครับผมไฟมันก็จะขึ้นมานะครับหลังจากนั้นมันจะมีอีกปุ่มหนึ่งครับก็คือปุ่มคำว่า connect ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปุ่มเปิดสัญญาณบลูทูธนั่นเองครับกดเปิดไปเลยครับ กดเสร็จแล้วครับผมมันก็จะมีไฟกระพริบกระพริบแบบนี้ ให้มาที่โทรศัพท์มือถือของเราครับผม หลังจากนั้นให้ไปที่การตั้งค่าครับ ไปการตั้งค่าครับผมให้มาที่การเชื่อมต่อนะครับ ให้มาที่บลูทูธนะหลังจากนั้นปัดเข้ามาด้านล่างสุดเลยครับ มันจะเขียนคำว่าอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานได้นะครับผม ชื่อของคีย์บอร์ดนะครับผมก็คือครับจะจริงชื่อว่าบลูทูธคีย์บอร์ดนั่นเองครับ คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับผมกดจับคู่ครับ การเชื่อมต่อคีย์บอร์ดบลูทูธก็เชื่อมต่อเสร็จสิ้นแล้วครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูนะครับ ทีนี้คีย์บอร์ดของเราก็สามารถพิมพ์ได้แบบนะครับเหมือนกับคอมพิวเตอร์ได้เลยครับผม ส่วนวิธีการเปลี่ยนภาษาเนี่ยนะครับผมก็จะต้องกดตรงคีย์บอร์ดตรงนี้ครับ ถึงจะสามารถเปลี่ยนได้นะ กดอย่างนี้ครับผม นะครับ นะครับผม โอเคครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ก็มีไฟ RGB ด้วยครับผมสามารถเปลี่ยนได้จากตรงนี้ได้เลยนี่คือไฟ RGB ปึ๊บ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 นะครับผมส่วนถ้าใครอยากได้คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมสามารถหาซื้อได้จาก TikTok Shop ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้แล้วกันครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ บาย